อืม หา map Roblox เล่นดีกว่า หึ map แหละ น่าสนใจนี่ อืม น่าอ่านว่าอะไรวะ
Nah, eh iya main ba- eh, man main bareng ya Nan yuk, main bareng yuk Ipin yuk.
KONON
Ini Ipin yuk.
หรือเปล่า อืม
Ipin,
อืม
Ipin.
เฮ้ย ต้องพูดอะไรกันอะ คือแล้วแบบเรา โซโล่อยู่แล้วเปล่าวะ โอ้เสียงเกมโคตรดังเลย อุ้ย แม่งตกใจเสียงเกม โคนัน KONON โคตวย chapter one เฮ้ย ดูน่ากลัวดีนะ แต่แบบแค่เกมสี่เหลี่ยมจะน่ากลัวตรงไหนวะ กาบุตร สตูดิโอ กาบัต คำเตือน โอ้ Flashing Light เอ้ยโง่อังกฤษ ไม่แปลเว้ย อืม อืม วิ่งได้ด้วย เชี่ย น่ากลัวว่ะ กูวิ่งตรงไปก่อนแล้วกัน โอ้ดึกตื่นป่านนี้ใครมัน มาร้องอะไรวะเนี่ย อืม หมู่บ้าน อุ้ย แม่มึงไอ้เหี้ย ใคร ให้มึง ยืนตรงนี้วะ อุ้ยเปิดได้ด้วย ห้ากุญแจแล้วเหรอ อืม อืม โอ้ยอย่าไอ <coughs> อย่าไอตาย ทำไมไม่หัดจัดมงจัดบ้านกันบ้างวะ อ๋อไม่ไหวจริงว่ะบ้านเนี่ย เฮ้ย แม่มึง ไอ้เชี่ย มันก็แค่แมปเราบอกว่า ไอ้เหี้ย เอามาหลุมศพเต็มเลยอะ โอ้ อันนี้โดนบล็อกโอเค คือเสียงมัน อืม เฮ้ย ไอ้เชี่ย แม่มึง อะไรอะ เป็ดกัดแมทจะสัก KONON กลัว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  เฮ้ย แม่งเอ้ย โอ้ยแม่งมีประจำทุกที่เลย ไอ้เหี้ย เข้าแม่งทุกหลังเลยแล้วกัน เพื่อเจอของดี อ่า หลังที่เราต้องกลับไปมันหลังไหนวะ ลืม นี่แม่ เฮ้ย นี่ อ๋อ เฮ้ยหาโน้ตเหรอ แม่งเอ้ย เขียนตรงนี้เข้าไม่ได้ อืม กูอยู่ไหนวะเนี่ย หรือว่าต้องไปตรง ซ้าย หรือตรง ตรงก่อนแล้วกัน ระแวงว่ะเชี่ยเปิดประตูไปเจอนี่ ใจตกไปตาตุ่มอะ ไม่เอากูไม่เข้าห้องนี้ เฮ้ย เว้ย ไอ้เหี้ยกูน่าจะเข้าห้องนี้แต่แรก ไม่ได้เข้าห้องนั้นเลย ขนลุกสู้เลยเมื่อกี้ อะไรเมื่อกี้เมื่อกี้ต้องทำอะไรวะอ๋อหาโน้ตให้ โอเค สุดหมู่บ้าน ก็ไปตรงนี้ต่อ โอ้ยมีแล้วใช่ไหม พวกมันกำลังมอง เชี่ยมองอะไรวะ รู้แหละว่าหล่อ เอ้า อืม เก่งอะ ไม่กล้าพูดอะไรเลย เชี่ย ไม่หายแล้ว กูเกลียดจริงๆเลย ต้องมาทำแบบ โอ้ย เสียงหากันทำไม โอ้เราจำจุดที่เก็บแล้วไม่ได้เลย โดนหลอกจนหลอนแล้วเนี่ย เฮ้ย นี่ไง อยู่ตรงไหนบ้างอะ ทำเวลาทำเวลา อืม แมนซิป โมซา คิดว่ารอบนี้น่าจะอ่านถูก โห อันนี้ อลิบเหรอ ผมว่าใช่ อันนี้นับไหมไม่นับหรอ หรืออยู่นอกหมู่บ้าน คือกว่าจะหาเจอแต่ละอัน แม่งเอ้ย จะเลิกกลัวแล้วนะ อ่า อีกสามแผ่น อีกสามแผ่นอยู่ตรงไหน โอ้เจอสักทีเถอะ ตัวฉัน เฮ้ย เฮ้ย มันจะ จะไออะไรดังขนาดนั้นวะ ไม่หาไม่เจอ อีกสองแผ่นอยู่ไหน ช่วยด้วย หากระดาษไม่เจอ เออ ลองเดิน เช็คที่ด้านหลังเลย อันนี้เก็บแล้ว พี่ตกใจสิ่งประตู คงไม่ได้แปะโน้ตบนหลังคาใช่ไหมเนี่ย คือผีก็โหยหวนไปเถอะเราหาใบไม่เจอ เราโง่เราลืมเร็วมาก หรือมันอยู่ในซอก เฮ้ย อะไรอะ อ๋อไม่มีอะไร เอ้ยอีกสองแผ่นอยู่ไหนอ่ะเอ้ย เอ้ย แผ่นท้าย แผ่นท้ายอยู่ไหน อุ้ย แม่มึง คนเราสามารถไอ ดังได้ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ยตกใจ หรือมันอยู่ ที่ที่เราคาดไม่คิด ตรงนี้เก็บแล้ว อยู่แถวนี้ไหม ไม่ใช่ อยู่ไหนวะ ในบ่อน้ำ มันก็ไม่น่าใช่เอ๊ะหรือว่า เอ๊ะแต่มันก็เป็นทางอันนี้นี่ ก็โรงพยาบาล ก็หลุมศพแล้ว ไม่ไม่ใช่ไม่มีมั่ว มั่วจัด ตรงนี้ไปได้ไหม เฮ้ย เออไม่มีอะไรเลย เฮ้ย ไม่ไงไปท้ายอยู่ไหนอ่ะ เดินจะปวดท้องแล้วเนี่ย เฮ้ย อืม โอเคกลับมาหลังเดิม ต้องติดลูป เพราะว่าหาไม่เจอ ช่วยด้วย ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ผี ตัวฉันก็แค่นี้ จะมาล่อกันทำไม เอ้า นึกว่าติด อืมหาไม่เจอ อันสุดท้ายอันสุดท้าย อยู่ไหน ตรงนี้อ่ะ ไม่มี อยู่ข้างนอก โอเคขึ้นไม่ได้ ฉันละเกียดจริงๆเลยการที่ต้องมาหาของแบบนี้ ยิ่งขี้ลืมอยู่อะ หรือจริงๆ ไม่นับหรอก ไอ้แก่รู้ไหมอยู่ไหน ดูน่าจะไม่รู้ เรา อืม อืมหลังนี้เราเข้าไม่ได้ จะอยู่ไหนได้อะ เอ้า เออ ดีจริงๆเลย กลับมาแล้วครับ แมปแมง อะไรวะเนี่ย ตอนแรกตรงนี้เดินได้ด้วยเหรอ เย้ย ยังไม่ทันตั้งการ์ดเลย อยู่ดีอยากจะจำก็จำ ในจังหวะที่ โอ้ย ขนลุกเลย ถ้ำ ที่เหี้ย มากูตั้งการ์ด กูตั้งการ์ดแล้วจังหวะนี้ ไม่เสียงเพลง สยองวะ แต่กูตั้งการ์ด การ์ดหนามาก อุ้ย อ๋อ อ๋อ อุ้ยขนลุกขนลุกขนลุก ถ้าใครมาตั้งเครื่องดนตรีเล่นตรงนี้เนี่ย เมื่อกี้เหมือนเห็นคิตตันขึ้นปะ หึ อ่า shit เท่ากับว่าฉันอยู่ตรงนี้สินะ <laughs> ชูบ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  เข้ามาปึ๊บ ใส่ละจำได้ทุกอย่างละ ผมต้อง ต้องมีแน่เลยวะ ไหนอะคริสตันว่ามาผิดช่องวะ อ๋อมีอันนี้แท็กให้ นี่อะไรวะ อุ้ย ไอ้เชี่ย ขนลุกเลย มีตัวอะไรไล่ไหม มีเนาะ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วเก็บคริสตัลทีเดียวทั้งหมดเลยเหรอ หรืออันเดียวได้มั้ง Find the little room inside the mesh ผมกด อ๋อ แปลว่า ต้องเดินไปซ้ายสุด ขึ้นไป อ่าฮะ โอเค ได้อยู่ ก็ตรงไป น่ากลัวจนน่าขนลุกเลย สภาพ Roblox มัน สุดยอดขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าจำไม่ผิด ตรงนี้ไหม เอาดี มีตัวไล่ด้วยเหรอ แม่มึงไอ้เหี้ยตามได้กูหมด อย่านะเว้ย เฮ้ยมันวิ่งช้าอยู่ เอ้ยไอ้ไอ้เหี้ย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  มึงไม่ได้วิ่งสัตว์มันวาร์ปได้ แม่มึงอะไอ้เหี้ยแล้วกูจะรอดยังไงอะ อย่าเดี๋ยวนะเว้ย เหี้ย กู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  ตามได้นี่เลยเหรอ มีทูบด้วย เอาเป็นว่า ไก่ปู กูไปกูไม่เล่นแล้วเชี่ย